ในช่วงหยุดยาวที่เดินทางลงไปเที่ยวทางภาคใต้นั้น ในระหว่างทางก็ไปมืดค่ำแถวจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ สมาชิกที่ร่วมเดินทางไปด้วยกันก็ประสงค์อยากจะหาที่พักค้างคืนง่ายๆ สักหนึ่งคืนก่อนที่จะเดินทางต่อไปในวันรุ่งขึ้น ก็คุยกันว่าอยากจะพักโรงแรมที่อยู่ภายในตัวเมืองประจวบคีรีขันธ์ เพื่อจะได้หาซื้อกินซื้อใช้ แล้วก็ซื้อของฝากได้ง่าย ราคามีเงื่อนไขสำคัญคือต้องการที่พักหลักร้อย ไม่เกินหลักพัน สะอาด ปลอดภัย และสะดวก แล้วสุดท้ายเราก็ได้ที่โรงแรมอุ่นตะวันประจวบคีรีขันธ์ ซึ่งตั้งอยู่ถนนสละชีพ อำเภอเมือง จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ โรงแรมแห่งนี้อยู่ไม่ไกลจากถนนเพชรเกษม ตั้งอยู่ในย่านการค้าที่มีทำเลสะดวกสบายจริงๆ มีซุปเปอร์มาร์เก็ต มีบุฟเฟ่สุกี้ มีร้านขายของฝาก ร้านค้า ร้านอาหาร และคลินิกหลายแห่งที่อยู่ในบริเวณนี้ แล้วก็อยู่ห่างจากถนนใหญ่เข้าไปไม่กี่ก้าวก็ถึงโรงแรมแล้ว ภายในโรงแรมแห่งนี้มีที่จอดรถสะดวกสบายเพียงพอ หลังจากที่เราเช็คอินเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะมีลิฟต์ สามารถจะเดินขึ้นบันไดก็ได้ หรือไม่ก็ขึ้นทางลิฟต์ก็ได้ เมื่อขึ้นไปที่ห้องแล้วก็จะมีคีย์การ์ดเปิดห้องเข้าไป ภายในห้องก็จะมีตู้เสื้อผ้าขนาดใหญ่ มีไม้แขวนเสื้อ ซึ่งค่อนข้างจะสูงนิดนึง หากใครที่ส่วนสูงไม่ถึงก็อาจจะเอื้อมไม่ถึง แล้วก็มีน้ำให้สองขวด มีเครื่องปรับอากาศ มีโต๊ะยาว มีที่วางกระเป๋า ส่วนทิชชู่ ถ้ากรณีจะใช้ห้องน้ำก็จะต้องดึงทิชชู่จากภายนอกเข้าไป ภายในห้องน้ำก็จะมีอ่างล้างหน้า มีสุขภัณฑ์ แล้วก็มีเครื่องทำน้ำอุ่นที่สะดวกสบาย น้ำแรง แล้วก็สะอาด ทั้งภายในห้องพักแล้วก็ภายในห้องน้ำไม่มีกลิ่น ห้องก็มีความกว้างขวาง มีเครื่องปรับอากาศที่เย็นสบาย มีน้ำสองขวดให้ มีโต๊ะเก้าอี้ แล้วก็ที่นอนก็เรียกว่านอนสบายนะคะ ที่นี่ถ้าเป็นเตียงนอนคู่และเตียงนอนเดี่ยว หากไม่เอาตู้เย็นก็ราคาเท่ากันอยู่ที่ 450 บาทค่ะ ต้องขออภัยที่ภาพที่ถ่ายมานั้นอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ก็ยอมรับว่าโรงแรมแห่งนี้เป็นโรงแรมที่ประหยัด สะอาด ปลอดภัยและคุ้มค่าที่จะมาพัก แล้วก็ที่นอนก็สบายด้วยนะคะ ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากทะเลด้วย สามารถจะไปที่ตลาดรับประทานอาหารเช้า หรือว่าเดินเล่นในช่วงบริเวณย่านการค้าต่างๆ เหล่านี้ก่อนที่จะเดินทางต่อในจุดหมายปลายทางต่อไปก็ได้นะคะ ซึ่งเป็นโรงแรมแห่งหนึ่งที่แนะนำค่ะ ในช่วงปีใหม่ก็มีหลายแห่งที่ค่อนข้างจะเต็ม โรงแรมแห่งนี้ก็ใกล้เต็มแล้วเหมือนกันนะคะ หากท่านที่ใดที่ต้องการหาที่พักที่นี่ก็เป็นอีกที่หนึ่งที่รีวิวมาให้ทราบค่ะ